สวัสดีครับทุกคนครับพบกับช่องครูก๊อฟสอนระนาดเหมือนเดิมนะครับหรือว่าชื่อช่องนี้ก็ชื่อช่องว่า Super Ranad นะครับสำหรับคนที่รักการตีระนาดแล้วก็อยากเก่งระนาดนะครับวันนี้ก็ก๊อฟเพิ่งเลิกงานมานะครับก็มีเทคนิคนะครับมีทริคเล็กๆน้อยๆมาฝากทุกคนนะครับก็คือการกวาดนะครับอย่างที่อย่างที่ครูก๊อฟเนี่ยตีไปเมื่อกี้นะครับอย่างเงี้ย หรือ หรือ อ่าทั้งหมดนี้นะครับเป็นเทคนิคในการเรียกว่าวิธีการกวาดนะครับของเครื่องของเครื่องดนตรีไทย เกือบ ที่เป็นเครื่องปี่พาทย์หรือว่าเป็นเครื่องตีนะครับโดยเฉพาะระนาดเอกเนี่ยมีเยอะมากนะครับก็วันนี้นะครับเราก็จะมาสอนนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากสอนแค่ลูกกวาดอย่างเดียวนะครับใครที่ชอบก็ ทำตามกันมาเลยนะครับอ่ะมาดูกันเลยดีกว่านะครับเล็กๆน้อยๆนะครับวันนี้ก็อันดับแรกอ่ะเดี๋ยวลองตีที่ลูกซอนนะครับซอนการกวาดเนี่ยมีสองลักษณะนะครับมีการกวาดขึ้นก็จากต่ำไปหาสูงถ้า กวาดลงคือจากสูงเนี่ยมาหาต่ำมีแค่นี้ครับกวาดขึ้นกวาดลงอ่าเดี๋ยวให้ทุกคนนะครับลองสมมุติว่าเราลองซอนกับซอนนะครับก็จะขึ้น ลงซอนกับซอน ขึ้น ลงขึ้น ลงแค่นี้เองครับ แต่มีข้อแม้ว่าเวลาเราขึ้นลงขึ้นลงไม่ใช่ว่าเราพอเราขึ้นปุ๊บปกติพอเราลงปุ๊บ อ่าหรือ เป็นรัศมีโค้งอย่างเงี้ย ไม่ควรนะครับควรจะเป็นในเส้นแนวตรงเลื่อนมือมานะครับ แต่ ลูกกวาดเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นส่วนใหญ่ว่าเขาจะตีอย่างนี้กัน อ่า ซอนซอนวิธีการตีไม่ยากเลยครับดูนะครับอ่าวิธีการตีลูกนี้นะครับการกวาดขึ้นแบบนี้อ่าดูนะซ้ายสมมุติว่าเราลงที่ลูกแรกนะครับเป็นลูกซอนเราเราจบที่ลูกซอนนี้นะดูนะครับขึ้นอย่างนี้ ซอนไปซอนแต่มือซ้ายเนี่ยให้ลงเมื่อ ซอนไปถึงลูกนี้นะครับดูนะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับอีกรอบนึงนะ พร้อมกัน อ่ะดูนะครับ วิธีการตีคืออย่างนี้ อ่าถ้าสมบูรณ์เป็นแบบนี้ครับ โอเคไหมครับอ่าดูอีกรอบหนึ่ง แต่ถ้าเรานะครับต้องการเสียงที่คมขึ้นนะครับเราก็จากลูกซอนเมื่อกี้ที่เราขึ้นตรงนี้นะครับไปถึงนี้เราเลื่อนมาอีกสักสามลูกเป็นเลขึ้นมาจากตรงนี้จะเป็นคู่สี่นะครับอ่ะเลื่อนไปเลเลย ดู เหมือนเดิมลากเข้าไปถึงซอนแล้วค่อยลงลูกนี้นะครับดู นี่เห็นไหม ดูนะครับ น่าไม่ยากนะครับลูกต่อไปถ้าเราอยากทำลูกไหนก็เหมือนเดิมแล้วก็นับย้อนลงมา เท้าลงไป ลงไป ลงไป น่ะไม่ยากนะครับลูกนี้สำหรับลูกนี้ดูกวาดขึ้น ติ้งเน่ง วิ่งเต้งเรียกว่ากวาดขึ้นนะครับกวาดขึ้นมีอีกลักษณะหนึ่งก็คือเรากวาดไปเลยแล้วก็มือนี้ตีเช่น เราไม่ต้องลงลูกท้าย ลูกนี้มีใช้เหมือนกันนะครับดูใหม่ อ่าโอเคนะครับแล้วก็อีกลูกหนึ่งคือการกวาด แต่ลูกนี้ใช้น้อยมากแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเช่นตอนจบเลย นะครับดูนะครับดูนะสมมติว่าเรากวาดลงมา แต่สุดท้ายก็ยังต้องตีมือซ้ายอยู่ดีนะครับก็ยังต้องตีมือซ้ายอยู่ดีดูนะ เห็นไหมครับว่ามือซ้ายก็ลง อันนี้คือส่วนใหญ่ที่จะใช้ในการจบเพลงเช่นเพลงเดี่ยวอย่างเงี้ยเขาจะโชว์ลูกแบบโอ้โหยกมือสุดยอดหน่อยนะครับก็จะใช้ลูกแบบนี้ โอเคนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะมีแค่นี้แหละครับมีแค่ลูกนี้ หรือ กวาดลงก็มีนะครับดูนะ เห็นไหมครับ ไม่ยากใช่ไหมครับฝากทุกคนนะครับถ้าใครชอบก็ไปฝึกตีกันให้ได้นะครับแล้วก็ฝากนะครับทุกคนช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์ช่องเราไว้ด้วยนะครับถ้าต่อไปอยากให้เป็นคลิปอะไรหรือสอนอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสอนลูกนั้นๆให้ดูนะครับอ่ะก็วันนี้มีแค่นี้ก็ฝึกนะครับสะบัดขึ้นสะบัดลงเอ้ยไม่ใช่สะบัดขึ้นพูดผิดนะครับก็คือฝึกฝึกกวาดนะครับลูกกวาดขึ้นนะครับต่างๆเนี่ยหัดฝึกกวาดให้ชำนาญเวลาที่เรามีนะครับลูกในเพลงเพลงนั้นเนี่ยที่ต้องใช้ลูกกวาดเนี่ยเราสามารถหยิบมาใช้ได้เลยนะครับไม่ต้องไปนั่งฝึกแล้วเพราะเราฝึกกันมาแล้วนะครับก็ขอให้ทุกคนที่ติดตามช่องเรานะครับก็เก่งระนาดขึ้นไปยิ่งขึ้นนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย